สวัสดีค่ะ ด้วยความเชื่อว่าป่าคือแหล่งอาหาร แหล่งน้ำ และเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์ของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งทำให้พระอาจารย์จากวัดโป่งคำ อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน เดินทางขอบิณฑบาตผืนป่าที่ครอบครองโดยชาวบ้านเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ จวบจนปัจจุบันสถานที่แห่งนี้มีผืนป่าที่ฟื้นคืนกลับมามากกว่า 2,500 ไร่ค่ะ ดังนั้นโดยการสนับสนุนของกองทุนสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบล และชุมชนบ้านโป่งคำ จึงได้ร่วมกันในโครงการพัฒนาเครือข่ายชุมชนลุ่มน้ำมวบขึ้น เพื่อให้วิถีชีวิตและวิถีแห่งป่าสามารถเดินไปอย่างยั่งยืน เช่น การปลูกป่า การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ภายใต้แนวคิด สวมหมวกให้ภูเขา ใส่รองเท้าให้ตีนดอย
มีแนวคิดว่า ภูเขาเนี่ยถามว่าเราจัดการนิดหน่อยคือเราสวมหมวกหมายความเอามาเอาพืช ที่เป็นพืชพื้นถิ่นเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ให้เขาขึ้นเองโดยธรรมชาติด้วยแล้วก็ถามว่าอันไหนปลูกได้ก็ปลูกแซมลงไป เหมือนกับสวมหมวก แล้วก็ ใต้ตรงที่เราปลูกต้นไม้มาก็ปล่อยให้เขาได้ทำ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดทำมาหากินเป็นปกติ แล้วก็ในส่วนของส่วนหนึ่งในพืชของเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมเขาปลูกแบบผสมผสาน
พึ่งตนเองช่วยเหลือตัวเอง พอมันมีความสุขมันไม่เบื่อทำไปพอเราปลูกพืชผักอะไรขึ้นมาแล้วเห็นมันสวยนี่แล้วก็ภูมิใจอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขมากๆเลย
วัดโป่งคำแห่งนี้นะคะ จึงไม่ใช่สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าประกอบศาสนกิจเพียงเท่านั้นค่ะ หากแต่ยังทำหน้าที่ในการเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ติดอาวุธทางปัญญาให้กับชาวบ้าน ให้เท่าทันโลก เท่าทันทุนนะคะ ด้วยการหันมาพึ่งพาตนเอง พึ่งพิงธรรมชาตินั่นเองค่ะ